สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมอยู่ผม Steve Legender เหมือนเดิมนะครับ วันนี้อยู่ในเกม State of Decay เช่นเคยครับผมกับ Marcus Campbell นะครับแล้วก็ หลังจากที่ผมได้ ไปเล่นนอกรอบมานะผมก็ นี่ฮะ build sleeping area sleeping area เป็น คือคนเราเนี่ยเยอะขึ้นนะพอคนเยอะขึ้นเนี่ย มันไม่มีที่นอน ผมเลยสร้างนี่เจ้า sleeping area นี่ขึ้นมา แจ๊ะนี่อ้าวเอสหายแล้วทำไมเอสมานอนนี่ นะครับ วันนี้ มาลุยกันในตอนมืดนะครับ ก็ลองเสี่ยงดูแล้วกันขี้เกียจรอมากเลยนะอันนี้ก็จะทำเป็น เวิร์กช็อปนะครับ ก็ทำการสร้างไปแล้ว แล้วมันสร้างเสร็จยังวะ เสร็จแล้วเหรอ โอ้ yes เสร็จแล้ว available action ทำอะไรต่อได้ เดี๋ยวเราค่อยมาอัปเกรดทีหลังนะว่าคนเยอะขึ้นแล้วเราก็ต้องมาอัปเกรดอัปเกรดอีก นะ ฐานทัพของเราก็จะได้แข็งแรงขึ้นนะครับ ก็ทรงพลังมากขึ้น นะ ไปภารกิจก็คือ Army Signing ครับ ตรงไหนวะอุ้ย ตรงนี้ <laughs> ไม่อยากไปยุ่งตรงนี้ โอเค ภารกิจ ไป Army Signing เกี่ยวกับอะไรวะ โอ้ รถคันไหนของเรานะจำไม่ได้แล้ว โอเค เดี๋ยว หาคนไปด้วย ผมหาคนไปด้วยดีกว่า ลืมลืมลืม หาคนไปด้วย ขี้เกียจเปิดประตูอ่ะเปิดไปก็ได้ โอ้แต่มันมืดมากเลยนะ มืดมันก็มืดมืด เปิดไฟฉายหน่อย กดทีเป็นการเปิดไฟฉาย โอเค ปืนก็ เออจำไม่ได้แล้วมันไม่ได้เล่นประมาณ2 วันครับ ดูของก่อนปืน ปืน กระสุน โอเค ไอ้เจ้านี่หากระสุนใส่ให้มันก่อน shotgun shell โอ้ shotgun shell ก็เยอะนี่ take มาสัก10 นัดก็พอ นะครับ ก็เดี๋ยวอาวุธประชิดอะ อาวุธประชิดมีอยู่2อัน โอเค ยาเก็บใส่ไปหน่อย ยา stash มันก็เหมือนกันดีกว่าเนี่ย ยาเอาไปสักสองก็พอนะ โอเค คราวนี้เราจะเลือกใครไป ผมไว้ใจมาย่าครับ เขาเป็นทหารครับ เป็นทหาร
How's it going?
Let's go for a walk อ้าวทำไม มายาตอเลส มันต้องมีดิ เดี๋ยวหาคนก่อนหาคนก่อนหาคนหาคน แล้วผมต้องเก็บตังค์อัปเกรดเตียงละ ไอ้พวกนี้มันมายืนออนอย่างนี้มึงต้องการอะไรจากสังคมมา โอ้ทำไมต้องการเตียงเนี่ยพื้นเพินอะไรก็นอนไปเดี๋ยวข้างตรงนั้นน่ะหาผ้าห่มอะไรมาให้มัน นี่ก็ยิงยิง มีใครมาวะ เดี๋ยวนะขอขึ้นไปเช็คก่อน ดูท่าทางมันจะ ไอ้นี่แล้วมันยิงกาเลยนะไอ้กันเดอร์สันเนี่ย ขึ้นไป หน่วยเฝ้าระวัง ใครอ่ะอ๋อไม่ใช่กันเดอร์สันกันเดอร์สันมันอยู่ตรงนั้นที่ว่าเราลืมไป แหมยิงโดนอะไรมั่งนะ มาแล้วมาแล้ว ซ้ำให้ แน่ไหม ซ้ำให้แม่งก็ตายแล้วโอ้โหเอ้ย ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ
It's another beautiful day.
ไม่ ลงไปลงไปต้องไปลุยภารกิจต่อแล้วเดี๋ยวคลิปแม่งจะยืดเยื้อ ไป เอาผู้ติดตามอ่ะ มา ไปได้แล้วไปได้แล้ว รีบๆหน่อย ขึ้นมา โอ้ไปลุยกลางคืนนี่เสี่ยงนะครับเสี่ยงพอสมควร อ้าวมันขึ้นมายังวะอ๋อมันอยู่ข้างหลัง ทำไมรู้สึกรถเรามีหลายคันมากเลย มันใช่ save เก่ากูวะเนี่ยกูก็เล่นอยู่ save เดียวด้วยว่ะ อ้าวทะลึ่งเหรอ มาทุบรถคนเนี่ยฮะ เอา เนี่ยตอนมืดแม่งเป็นเงี้ย บางทีแม่งก็มองไม่เห็นทางนะแล้วพอเจอซอมบี้ฮอตทีเนี่ย แล้วแบบไม่ได้ขับรถอยู่อะไรเงี้ยแม่งชิบหายเลย โอเค ถึงละ รู้สึกจะเป็นที่พักของทหารนะที่ส่งมาช่วยประชาชน แล้วทหารก็ทำหารอะไรไม่ได้เลยนะครับ
I'm gonna have to ask you to move along. This area is under quarantine. No civilians allowed.
เขาต้องเคลื่อนย้ายครับเคลื่อนย้ายประชาชนแต่มัน
Listen, man.
ไม่มีประชาชนเหลือแล้ว
We need some help here.
A bunch of us are crammed into the church and
ฟังฉัน นะเราต้องการความช่วย เหลืออ๋อ
Hey, let me stop you right there.
อ่านไม่ทันอีก
This is not a rescue mission. Best thing you can do is go home, lock the doors, shoot anyone paler than your average geek.
มันไม่ใช่ ภารกิจช่วยเหลือแล้วเนี่ ย
The fuck? How can you just ignore this?
The fuck
Move along, please.
ไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ ทหารมันเป็นอะไรวะ ต้องรีบอ่ะเนี่ย เอารถผมมาโอ้รถผมอยู่นู่นผมเอารถคืนก่อนนะฮะอย่าเพิ่งยิง เอารถคืนก่อน ให้ move the area ครับ ทหารมันมาเพื่อช่วยไปช่วยคนผู้รอดชีวิตนะใครอะ Dead Rising 3อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เออ อุ้ยเซลล่อ
So, when are they coming to get us?
เร็วดีแท้นอกภารกิจ ให้มาคุยกับทหาร
They're not.
เฉยๆเนี่ย นะ
We're on our own.
แหม โอเค ลุยภารกิจต่อไป
Fuck 'em.
อ๋อ
We've survived this long.
เกิดการ ด่ากันแหละ
We'll keep surviving.
กลับบ้านกันกลับบ้าน ผมว่า อาร์มี่ไซนิ่งมันคุยเฉยใช่ไหมแล้วมันเป็นมืดอย่างนี้ผม ไม่เสี่ยงดีกว่านะ โอเคเดี๋ยวตัดไปตอนเช้าเลยแล้วกัน โอเค เช้าตู่ของวันต่อมา แม่งรอ คือแม่งรอนานมากอะกว่าแม่งจะเช้าครับ แม่งรอโคตรนานเลย อ้าว อันนี้ก็ยิง คือไอเนี่ยมันยิงประมาณ 3-4 นัดเดียวมันถึงจะตายตัวหนึ่งครับ ไม่ทันแดกชาวบ้านแล้วหรอครับ แล้วตู้ก็ลืมคนติดตามหาคนติดตาม ลืมอีกแล้ว ไปไปหาเอา โอ้ ไปไปไป ระหว่างที่รอเนี่ย ฐานโดนบุกครับ ศพซอมบี้แม่งบานเลยเนี่ย นะ ฐานโดนบุก คือกูมืดไม่ทันขาดคำมึงมาเลยนะ อุ้ยไม่ใช่แม่งเสียงดัง โอ้โห พูดไม่ทันขาดคำแม่งมาเลยนะ แหม มาเร็วเคมเร็วซะเหลือเกิน ไป หาคนไปด้วย คนเดิม มึงจะไปไหนอะ จะไปไหน จะไปไหนคุณอะ จะไปไหน
It's another beautiful day.
Come with me and watch my back เออ มา โอเค เราจะได้ เข้าสู่ภารกิจนะฮะ ในตอนนี้ quest มีอยู่ กี่ที่ก็ไม่รู้ มีตรงนี้ด้วยนะครับ แต่แม่งไกลมาก Missing Survivor เราจะมาที่นี่กันดีกว่า นะ ภารกิจหลัก จาคอบ และ อุ้ย โอ้โห หมามันไหล โถ่เอ้ย มากินก่อน กินก่อน โอเค เราจะใช้เปลืองไม่ได้นะ ต่อไปมัน ยาเลยขวดเดียว ไป ขึ้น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 เร็ว เราจะต้องรีบไปภารกิจ
Phil, I want to tell your guy to hurry up. Looks like I just got noticed.
แหม
How bad is it?
โอ้ขับรถ
Pretty bad.
Hang on. Somebody will be there.
ต้องเข้าใจอะแมปมันใหญ่แล้วมันถึงยากเลยนะ คือต้องระวังอย่าให้รถแม่งพังกลางทางครับ ถ้ารถแม่งพังกลางทางแล้วระหว่าง แล้วตรงนั้นมันไม่ใช่เมืองด้วยเนี่ย คือลำบาก แม่งไม่มี อุ๊ย โอ้โห แต่นี่แม่งลำบากกว่าเนี่ย ชนทีแม่งกระเด็น ชนทีหมอกระเด็นเลยครับ รถในตำนานครับ รถเราเอง เราจะทำการ ไปกัน มันไปทางไหนวะ ดูแมปดิ เราอยู่นี่ ไปทางนู้นดีกว่า โอเค ออกเข้าสู่ถนนหลักครับ ถนนสายตรงไปยังเมืองอื่น เฮ้ย ขับระวัง ระมัดระวัง ตรงนี้เป็นเวทคลินิกที่เรามาหายาให้เอสใช่ป่ะ แล้วผมว่าในนั้นมันน่าจะมีอะไรบางอย่างให้เราค้น แต่ตอนเนี้ยกูจำได้ว่ากระเป๋ากูเต็ม ใช่ป่ะ ผมพกอันนี้มาด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมเข้าไปดูก่อน ว่ามันจะมีอะไรบ้าง นะ โอ้ ร้านพิซซ่า โอ้ย มันไม่มีอะไรเลยดีกว่าเนี่ย โอ้ กลับ เอารถคันเดิมแหละไป ขึ้นรถ ไป โอ้ ซอมบี้ แม่งบานอะแถวเนี้ย โอ้โห แม่งเยอะ ทางไหนวะ ทางนี้ป่ะ โอเค ใช่ เร็วๆ ซอมบี้แม่งกำลังตามมา โอ้แม่ง แฟนคลับตามมาน่ะ แฟนคลับ STL ครับ แฟนคลับ STL ตามมาบานเลย จริงๆ แฟนคลับ STL นี่ ไม่มีสักคนเลย จะเรียกได้ว่าไม่มีสักคนเลย จะดีกว่าเนี่ย นี่แม่งเป็นเรื่องจริงนะ โอ้ย ขับยากลำบาก ทางนู้น ต้องขับไปดูแมปไปมันลำบาก ถึงแล้ว โอ้ ไปได้ รู้สึกเหมือนจะมาช่วยคนนะครับ ช่วย เรา คือ
Where are you?
เขาติดต่อวิทยุเรามาอะไรประมาณเนี้ย Protect Jacob ใครทำอะไรเจคอบ อย่าทำอะไรเจคอบนะ
I was starting to think no one was coming.
โอ้มึงมนุษย์หมาป่า มึงเป็นมนุษย์หมาป่าแค่นี้มึงไม่ได้เหรอวะ เดี๋ยว ทางไหนวะ ทางไหน เดี๋ยวกูหาทางเข้าก่อน เฮ้ย อย่าพึ่งดิ กระโดดเข้าหน้าต่างได้ป่ะ เฮ้ย ได้เว้ย เฮ้ย อย่าพึ่งทำอะไรเจคอบ โอ้โห แม่งบานเลย ซอมบี้หรืออะไรเนี่ย ฝูงแฟนคลับ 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 เฮ้ย ไอ้นั่นล้มอยู่ ไอ้นั่นล้มอยู่ โอ้ แม่งลุกได้ โอ้ สุดยอด สุดยอด ปิดไล่ปิดโปรเจกต์ไม่ให้หมดอะ
I need a breather.
โอเค โอ้กว่าจะเคลียร์ได้ หาทางเข้าไม่เจอ
Come on, you and your friend out of here.
เจคอบมานี่ นะ
No, that's okay. You just get him back to the church.
ไม่โอเคแล้วเนี่ยฮะ
I gotta get back to my brother.
ที่ในแน่ใจที่โบสถ์มันจะปลอดภัยเนี่ย เราจะกลับไปหาพี่
Eli, we talked about this.
ชายฉัน
I'm not ashamed to be seen.
กูแปลอะไรของกูเนี่ย
You know what Job would do if he caught us together. Your brother's an asshole.
อ๋อคือ
He's still my brother.
พี่มึงไงนะ
I better move.
You get him home safe.
มันจะดีมาก มันจะ ดีกว่าถ้า นายไปนะ
Don't do anything stupid, okay? Hey,
อยู่ที่เนี่ยมันโง่ชัด
young, quick, and I got a big-ass wrench.
ๆนายยังหนุ่มยังแน่นนี่
What could go wrong?
นะไอตูดใหญ่โอ้โห
Here, resupply. We should probably toss one more of those things when we get a little farther up the road.
เฮีย resupply โอเคเขาเรา ก็
Gives us more time to get clear.
คือไอ้เจ้าเนี่ยฮะมันก็ ยังไงอะ วิทยุมาครับ ติดต่อลิลลี่นะฮะแล้วก็บอกว่า คือเราต้องการไปที่โบสถ์นะครับ มันรู้จักกันปะวะรู้จักกันนี่ ไอเนี่ย ใช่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  แล้วให้มาช่วยไอเนี่ยมันนี่มันจะเป็นพี่ชายมันนะฮะ ใช่ปะชื่ออะไรวะ ชื่ออะไรชื่ออะไร เฮ้ยมึงยิงเหรอ โอเคช่างมัน Distraction create a distraction for Ellie ไป create a distraction ครับ ให้เวลาทดสอบให้ทดสอบใส่ suppressor ป่าวะ ไม่ ใส่ ด้วย
Zombies up ahead. Through, go around.
ยิงทีแม่งแห่ ยิงทีแม่งแห่ อ้าวว้าว ยิงทีแม่ง <laughs> ยิงทีแม่งแห่ไม่ได้ใส่ suppressor ด้วยนะ เหมือนเป้าหมายให้ไปทางนั้น วันนี้ต้องเคลียร์กัน มาเยอะซะเหลือเกิน ไอ้นี่ตายยังเนี่ย เฮ้ย ไอ้นั้นแม่งไม่มีไม้ โอ้โห มาได้ไงเนี่ย เอาไม้มาจากไหนอะ เมื่อกี้เห็นใช้ตีนเตะอยู่ โอ้โห เอามาอีกแล้ว อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง โอ้โห เลเวล6เลย <laughs> สู้เยอะนะ สู้ระยะประชิดเยอะ โอเค โอ้ new location ให้ทำอะไรเหรอ โอเค ผมไปดูมาอีกทีนะครับ เขาบอกว่า <laughs> ไปศึกษาข้อมูลมาแบบเป็นชั่วโมงเลยครับ แล้วเขาบอกว่า ให้หาอะไรล่อซอมบี้นะ เพื่อให้เขาหนีไปได้นะครับ แล้วก็ไอ้เจ้าไอ้เสื้อกล้ามคนนั้นก็บอกว่า ให้ไอ้เจ้าเจคอบลิเตอร์เนี่ยหนีไปนะครับ ส่วนเอลี่เนี่ยจะหนีไปอีกทางหนึ่งนะครับ หนีไปหาใครก็ไม่รู้นะฮะ โอเค เราจะปาเจ้านี่ไปครับ เดี๋ยวนะปาไง กดอะไรวะ G นี่แหละ ไป เอาละมึง เดี๋ยวรถเรา
That ought to be enough.
ไม่ต้องสนแล้วมั้ง นี่เอาคันนี้ไป
Don't be too fixated on the noise to pay much attention to Eli.
มาจากไหนมึงเนี่ย
As long as he doesn't get comfy.
ไปเลยครับไป กลับบ้าน กลับบ้านให้ไว
Damn, I'm tired.
โอเค แม่งกว่าผมจะเข้าใจนะครับ ถือว่า ยังฝึกภาษาอังกฤษมาไม่ดีพอนะครับ
I got him, Lily. We're on our way home.
กลับบ้าน กลับบ้านแล้วจ้า
Now please, is that the heck of being an idiot?
โอ้ยเอ้ยค้าง ค้าง
So,
มีฝูงในตำนาน ครับ
haven't seen you around the church before.
เอ้าแล้ว
Guess you could say I'm new in
กูหยุดทำไมวะเนี่ย ว่าจะดิฟใส่มันซะหน่อยนะฮะ
End of the world, you just flew into town and somebody points you to a place to stay.
โอเค ไอ้นั่นน่ะ เป็นไปตามยถากรรมครับ
What was that for?
เจ้าซอมบี้พวกศพเดินได้พวกนี้ มันช่าง เอ้ยแม่งเหมือนทางเดิมเลย แต่ไปหาของหน่อยก็ดีครับ
Heads up. Got zombie activity 3 o'clock.
ในระหว่าง ขั้น นี้ เราไปหา ของหน่อยดีกว่าเผื่อจะมีปืนชนิดใหม่ๆนะครับ มีแต่ช็อตกันกับปืนพกนะฮะ ผมต้องไปหาอะไรมาใช้หน่อยแล้ว โอ้โอ้โอ้
Better look around some.
เดี๋ยวมีอะไรโบเนี่ย
Better get ready.
ถ้าเข้ามานี่ กูโง่เลยนะ
We'll be on them soon if we keep going this way.
เสียเปล่าเลย นะ ตอนนี้มี Enemy Squad อยู่ หน้าบ้านน่ะ ไปเคลียร์ให้หน่อยเดี๋ยวโหสู้ไม่เป็นหรือไงเลยวะเนี่ย ฮะ แต่ละคนนี่ให้มึงเคลียร์คนเดียวเลย กูจะลองฝึก ให้มึงมั่ง มันสู้อะไรไม่เป็นเลยไอ้ห่านเนี่ย ไอ้เจคอบ เป็นมนุษย์หมาป่าแค่นี้ก็สู้ไม่เป็นคนละเรื่องน่ะ
We got Zeds at 9 o'clock.
เจคอบ เราจะกระโดดออกไป แล้วที่เสียงแม่งดังสัสๆ แล้วแม่งก็จะแห่มา เฮ้ย ไม่มีอะไรเลย ของตอนนี้มีช่องว่างอยู่ช่องนึง ถ้าเราไปหาบ้านหลังเล็กนั้น เราอาจจะเจออะไรก็ได้
Watch behind us.
อ้าว ไม่เจออะไรเลย ก็สภาพท่าทางแม่งเหมือนมีมากเลยอะ แล้วมันก็วิ่งมาแล้ว เรื่องของมึงเนี่ย เอาสู้ดิ ข้างหลังมึงอะ <laughs> แม่งนอนอยู่เฉย โอ้ มีเตียง เตียงนี้ขโมยไปบ้านเราได้ปะ จะได้ไม่ต้องแบบไปสร้างไอ้ sleeping area นะ ให้มันมีประโยชน์หน่อย ไป ไปเถอะพวกเรากลับบ้านกัน วิ่งแล้วแม่งเสีย stamina บานเลย กิน snack ก็ช่วยเพิ่ม stamina ในระหว่างฉุกเฉินได้
That's up ahead.
ไอ้อ้วน ไอ้อ้วน ดีมาก ดีมาก แหม ถือเป็นการฝึกที่ดีนะ ว่าฝีมือนายเนี่ย พัฒนา พัฒนา พัฒนาลง <laughs> ต้องเรียก อุ๊ย จัดกู ต้องเรียกว่าฝีมือพัฒนาลงครับ ไอ้เจคอบ โอ้ย
Got that one!
ปล่อยมันทำอะไรเองมั่ง นี่ ตรงนี้มีที่ให้คนด้วย เอ๊ะ เดี๋ยว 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 โอ้โห ที่แม่งคุ้นมากเลยวะ ที่แม่งโคตรคุ้นน่ะ search hole ไปหา เผื่อจะมีอะไรบางอย่างในถังน้ำมันก็ได้ ถังน้ำมันอาจจะมีของกินครับ นะ อ้าว ไม่มีอะไรเลย
We got Zeds at 9 o'clock.
เพื่ออะไรวะ อุ๊ย ตรงนั้นมีให้ค้นอยู่ อย่าเพิ่งเสียใจไป อูซอมบี้ พี่บี้ พี่บี้ พี่บี้แห่มา โอ้ เจคอบเคลียร์ได้ หาต่อ ไม่สะทกสถาน เย็ด อีกแล้ว <laughs> อีกแล้วเหรอ โอ้ กระสุน โอ้โห rusty machete โอ้ ของแต่ละอย่างแม่งช่างน่าเก็บ เอาวันนี้ไปก่อน แหม เป็น shotgun เหมือนเดิมครับ แต่เป็น shotgun ชนิดใหม่ครับ เป็นโมเดล 870X นะฮะ แล้วก็ถือว่าโชคดีมากเลย ที่เราได้
Where the hell am I going to carry this?
กระสุน shotgun แล้วก็เจ้านี่ damage ไหนแรงกว่ากันอะ ผมขอทิ้งแล้วกันนะ ขอโทษด้วยนะ ฉันต้องทิ้งนายอะ เพราะฉันอยากได้เจ้านี่มากเลย นะ โอเค เราก็ level up อาจจะใช้อาวุธได้ประหยัดขึ้น เกี่ยวป่าวะ
Watch the right.
มาขึ้นมาขึ้นมา โอเค เดี๋ยวผมยังไม่เคยทดลองใช้พวกระบงระเบิดเลยนะฮะ ไอเมื่อตะกี้ใช้ firecracker ปาไปผมก็ใช้ยังไม่เป็นนะฮะ ก็ยังงงๆอยู่ กลับบ้าน mark เอาไว้ โอเค ได้กลับบ้านสักทีเออ ผมจะลองเปลี่ยนตัวไปเล่นตัวอื่นมั้งครับ เบื่อมาคัสแล้ว มาคัสแม่งเนอะ มาคัสนี่ โอ้ ใช้ไม่ได้เลยนะ ไม่ใช่มาคัสใช้ไม่ได้นะครับ คนเล่นไม่ใช้ไม่ได้ โอ้ นั่นมันฝูงซอมบี้ในตำนาน ชนแม่งเลยครับ ชนดีควันแม่งขึ้นเลย โอ้ รถในตำนาน ไปไป ถึง Return Home แล้วเราจะได้ปิดคลิปสักทีครับ ปิดคลิปนี้ฮะ คลิปนี้ไป2ภารกิจแล้วภารกิจแรกคือ Army Signing ครับ ไปทำอะไรกับทหาร ไม่รู้
How's the leg?
เขาพูดอะไรกันเดี๋ยวผมจะไปศึกษาข้อมูลดูอีกทีนะ
Hurts like hell. I think I twisted my ankle or something.
แล้วจะ มา สรุปเนื้อเรื่องนะฮะ สรุป
Nothing's broken though.
ดู สรุปเอา
With a little bed rest, I should be fine in a day or so.
อาจจะมีการทำเป็น part สรุปนะ หรือไม่มีหรือ
Just don't expect me to be running around town dodging zombies until then.
อาจจะทำเป็นแบบ ยังไงอ่ะ <laughs> ไม่รู้สิ เดี๋ยวจะลองดูอีกทีแล้วกันนะฮะ ถ้าว่างพอนะ โอเค ถึงละ ไป ไปเดี๋ยวพวกเรา เราก็พาเจคอบนะฮะถือว่าเป็นการเสียสละของเอลี่อย่างดีเลยครับ แหมช่วย บอกว่าเอาน้องน้องแบบ ให้น้องมาคนเดียวนะฮะ เออ เอา มึง โอ้ มา เอา กวนตีน มึงกวนตีนกูแล้วนะ โอเค เดี๋ยวผมจะมาหาของนะผม เจคอบ โอ เคกลับมาแล้ว
What were you thinking? You know nobody's supposed to go out there alone.
แล้วคิด อะไรเขาคิดอะไรของเขาอยู่อ่ะ
Will you please give it a rest? You're not Mom.
เขาขอให้อะไรเนี่ย
And besides,
and beside
I wasn't alone.
Tell me you weren't with Eli Wilkerson again.
ฉันบอก นายแล้วไงว่า
That's none of your...
ให้
I don't trust him.
อ๋อ ไอ้นี่มันแบบยังไงอ่ะ ให้ไปรับพี่มาแต่พี่ไม่ไปแล้วลิลลี่ก็ว่า
Eli's not family.
Just
ใช่ปะวะ
be careful, okay?
<laughs> เดี๋ยวกูมั่วอีก กู มั่วแล้วไม่ชิบหายเลย
I just got you back. I don't want to lose you again.
เอาเป็นว่าผมจะจับใจความทีหลังแล้วกันจะไม่
Hey,
แปลส่งเดช
have you seen Dad recently?
อย่างนี้แล้วแม่ง
Now, the last I saw him, he was going up to the lake to look for survivors.
The lake, huh?
โอเคภารกิจสำเร็จลุล่วง ด้วยไม่ดี ก็มันไม่ดีจริงๆอ่ะ เก็บของก่อน นะ แล้วก็ firecracker เก็บก่อนนะ shotgun shell ก็ให้มันเหลือแค่10นัดก็พอนะครับ แล้วก็กระสุน ปืนพกก็สำรองไว้สักหน่อยก็ดีนะ แล้วก็เจ้านี่ของดีครับเก็บไว้ firebomb ยังไม่ต้องใช้เก็บ แล้วก็ไอ้นี่ต้องใช้นะครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ครับ บ๊ายบายครับ โอ้เหนื่อยเมื่อพอสมควรนะแม่งนั่งหาเป็นชั่วโมงเลย คุณอาจจะเห็นนะว่าผมนั่งอัด 20 นาที แต่จริงๆแล้วผมเล่นเป็นชั่วโมงครับ นั่งหาวิธีนะ ว่าไงพ่อหนุ่ม โอ้หน้าเหมือนโอซิลเลย โอ้ย สัญชาติเยอรมันนะในสุดโอซิล โอเคครับผม สวัสดีครับ